ครับผมสวัสดีครับ Good Morning ฮะเพื่อนๆอ่า สวัสดีตอนเช้านะฮะกาแฟก่อนนะฮะวันนี้อากาศดีมากนะครับ ก็มารีวิว วันนี้มารีวิว <coughs> เครื่องกรองอากาศนะฮะเพิ่งสั่งมานะฮะก็ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่ามันจะออกมา คุณสมบัติดีไหม อากาศดีมากนะฮะจริงออสเตรเลียเมลเบิร์นไม่จำเป็นต้องการ เครื่องกรองเลยแต่ว่าถ้ามีไว้ที่บ้านก็ดีนะฮะก็ อากาศดีเห็นไหมในบ้านก็เอ่ออาจจะมีกลิ่นอาหารนิดนึงอ่าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ อ่าเป็นเครื่อง panasonic NANO X นวัตกรรมรุ่นใหม่นะฮะ ก็ ไปญี่ปุ่นมาก็ชอบติดใจนะเพราะว่าเสียงเงียบนู่นนี่นั่นดีมาก แล้วก็คุณสมบัติเขาดีมากนะฮะเป็น เครื่องกรองอากาศที่ ดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับความดีของเขาก็คือว่าเขามีตัวหลายๆคุณสมบัตินะฮะที่ กักกลิ่นนู่นนี่นั่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า รุ่นไหนอันนี้เป็นรุ่นของ panasonic วี สามสิบห้า นะฮะก็เป็นอะไรที่ น่าลองนะฮะเป็น NANO X นะเพื่อนๆเป็นนวัตกรรมใหม่ HEPA Filter ไอ้นี่ดักฝุ่นได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะฮะเห็นไหมเพื่อนๆ remove เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเออ ก็เพื่อนๆสนใจก็ลองดูนะเออเอามา ซื้อดูฮะเพราะว่าเครื่องเก่าผมที่บ้านเจ๊งแล้วก็ ตอนนี้ก็ สั่งเครื่องใหม่มาเพิ่งมาวันนี้เลยนะสดๆร้อนๆเลย เครื่องเก่าก็เป็นเครื่องธรรมดานะฮะก็ไม่สามารถที่จะ อาจจะกักกลิ่นได้นะแต่ว่าคุณสมคุณสมบัติก็แล้วแต่นะตาม คุณ ราคาของเขาอะไรเนี่ยก็มีส่วนนะฮะก็มาดูเพื่อนๆอันนี้ก็ คุณสมบัติมีอะไรมั่ง <coughs> เห็นไหมก็ มีเอ่อ กำจัดแบคทีเรียเห็นไหมฮะถ้าใครเลี้ยงหมาก็ นู่นนี่นั่นดักกลิ่นหมาได้ด้วย <laughs> ก็มีกลิ่นฉี่นู่นนี่นั่นอะไรบ้างเนี่ยนะก็นะฮะเชื้อลงเชื้อราเห็นไหมฮะไวรัสอ่า pet allergen นะฮะ dust อ่าเห็นไหม เอ่อมีดักเห็บด้วยด้วยด้วยเหรอ <laughs> dust mite allergen นะฮะกลิ่นรองทงรองเท้าเหม็นนู่นนี่นั่น cooking นะทำอาหารใครทำอาหารอยู่ในบ้านอาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะฮะก็เป็นรุ่นที่ เอ่อเอ่อน่าจะมาลองดูนะเพื่อนๆ น่าจะใช้เลยอ่ะไม่ต้องลองอ่ะ นะครับก็นี่เป็น สำหรับสี่สิบหกตารางเมตรนะใช่ไหม เอ็ม ทู นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะฮะ ว่า อ่ารูปร่างลักษณะเขาเป็นยังไงฮะนะ HEPA filter นะฮะก็สิบสาม up นะฮะก็เรามาแกะกล่องกันดู อืม เปิดมาก็หน้าตาเขาก็จะเป็นเอ่ออย่างนี้นะฮะก็ข้างหลังนี่ก็เป็นตัวดูดอากาศนะฮะก็อันนี้ผมเพิ่งแกะมาสดๆร้อนๆเลยเอ่อมาให้ดูนะเพื่อนๆเอ่อระบบการทำงานของเขานี่แปดชั่วโมงสลับ turbo timer อ่านะฮะแล้วก็มีเขาก็จะมีแสงอะไรวับๆตรงนี้นะเขาจะมีสามสีนะถ้าสีแดงสีแดง flashing เนี่ยอ่าก็จะอ่า no good ใช่ไหมน่าจะใช่มั้งเออแล้วถ้าสี green เนี่ยอ่าสีสีก็เรียกว่าสีอะไรสี green หรือสี blue ผมไม่แน่ใจนะฮะก็ยังไม่ได้เปิดใช้เลยฮะแล้วก็มีระบบเอ่อ low medium high ของแฟนนะฮะอ่า power on off nano X นะฮะก็เครื่องหนักนะเพื่อนๆหนักหนักเอาการเลยหนักหนักอะไรรู้ไหมฮะหนักเครื่องมอเตอร์เลยเพื่อนๆอ่า Panasonic Nano X นวัตกรรมรุ่นใหม่ ก็ที่อากาศดูดเข้าก็จะอยู่ทางทางด้านนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็นอ่ามีอยู่สองข้างแล้วก็ข้างล่างด้วยนะอ่าเห็นไหมข้างล่างด้วยเนี่ยก็จะเป็นช่องเห็นไหมเป็นช่องดูดนะเดี๋ยวผมจะแกะดูให้แกะดูนะจากข้างล่างอ่าต้องดึงจากข้างล่างเลยเพื่อนอ่าดึงจากข้างล่างขึ้นมานะก็เออออกมาอย่างนี้ละเออเห็นไหมอืมนี่ก็เป็นเครื่องเครื่องฟิลเตอร์นะฮะก็ใหญ่ดูนะเพื่อนๆอ่าข้างหลังก็จะเป็นสีขาวรังผึ้งนะฮะแล้วก็ตัวนี้เขาก็มีผ้ากรองอีกชั้นหนึ่งเอออันนี้ระยะอ่าตัวฟิลเตอร์นี่นะระยะเวลาในนานมากเลยอ่านี่ก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งอ่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรคาร์บอนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอืมเห็นไหมก็ตัวนี้ผมอยู่ในถุงนะอันนี้ผมแกะถุงออกหมดละข้างล่างก็เป็นมอเตอร์เพื่อนๆเออข้างล่างก็เป็นมอเตอร์เห็นไหมฮะอ่าวิธีใส่เข้าใส่ออกเห็นไหมวิธีใส่เข้าใส่ออกเออรีมูฟนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามนะ HEPA installation อ่าเห็นไหมเออเห็นไหมอ่าก็หนักหนักมอเตอร์นะไอ้นี่นะหนักมอเตอร์ไม่ใช่หนักอะไรหนักมอเตอร์ไอ้นี่ผมผมผมแกะเอ่อถุงของเขาออกมาหมดละแล้วเมื่อกี้ก็เลยใส่เข้าไปอ่านะครับก็อ่านี่ก็เป็นแผ่นอ่ามันมีหนึ่งสองอันนี้อยู่ข้างในด้วยนะเออ อืม โอเคเพื่อนๆก็มารีวิวกันให้ดูนะฮะก็ ใครสนใจก็ซื้อมาลองดูนะฮะก็เป็นอะไรที่ ลองแล้วซื้อแล้วในในราคาแล้วก็ก็ดีนะเพื่อนๆของเขาฟิลเตอร์นี่ของเขาเนี่ยมีอายุ มีอายุมีอายุการใช้งานสามปีนะ สามปีแล้วเราก็เปลี่ยนครั้งหนึ่ง อันนี้มอเตอร์นะเครื่องเขาหนักหนักมากเลยนะ ข้อดีของเขาอีกตัวนึงคือนะตัวฟิลเตอร์นะเพื่อนๆอ่าสามปีนะเห็นไหม อ่าก็เขียนไว้ว่า ครั้งหนึ่งใช้ได้สามปี อ่าเครื่องเครื่องกรองเอ่อเครื่องกรองนะฮะตัวฟิลเตอร์นะสามปีถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมอ่า filter replacement HEPA เห็นไหม ก็ดีนะเพื่อนๆก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งก็น่าสนนะ เอ่อ ที่สำคัญคือมอเตอร์เขาหนักหนักมากๆโอเคนะเพื่อนๆก็มารีวิวอ่า panasonic ผมไม่เคยเมืองไทยผมไม่เคยเห็นใครมารีวิวนะไม่ค่อยมาซื้อกันมันก็ไม่รู้นะด้วยสาเหตุอะไรอืมก็ น่าลองก็มาลองดูกันเพื่อน ก็ใครใช้แล้วก็บอกมาทักมาได้นะว่าอ่ายังไงบ้างครับผมสวัสดีครับไปเจอกันนะครับ ก็เพิ่งตื่นนะฮะก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่ <laughs> นะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ